สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองนะครับ จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคน เคยเห็นนะครับในFacebook ใน Lazada ใน Shopee นะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์ กำจัดคราบยางมะตอยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับ ตัวนี้สั่งจาก Shopee นะครับ ราคา45 บาทนะครับฝาแดงนะครับจำไว้เลยนะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะมาทดลองกันนะครับ ว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับนี่ครับ ไม่เยอะนะครับของผมไม่เยอะนะครับ ก็อันนี้เป็นรอยที่ว่าโดนมานานแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เป็นปีแล้วนะครับรอยจุดเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ ก็เตรียมผ้าไว้แล้วนะครับ ก็ฉีดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ลองใช้ผ้าเช็ดดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับนี่ครับภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะครับ มาฉีดกันเลยครับ เขย่าก่อนนะครับ เคยเห็นนะครับใน Facebook นะครับที่เขาทำเป็นวิดีโอแบบเรียวๆนะครับ แล้วมันก็ออกนะครับ เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ นี่ครับออกนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ นี่ครับน้ำยากัดเป็นเส้นลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ใช้ผ้าเช็ดดูนะครับนี่ ออกไม่ออก เพื่อนๆ ออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไม่ทำลายสีรถด้วยนะครับตัวนี้นะครับของเขา ใช้ดีนะครับเดี๋ยวไปลองอีก ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งก็ติดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไป ดูกันเลย นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดเป็นปีแล้วนะครับยังกำจัดออกนะครับ เดี๋ยวมาฉีดดูให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้สัก1 นาทีนะครับ ประมาณนะครับ แต่ไม่ถึง1 นาทีหรอกครับเพื่อนๆนี่ครับ สลายออกเป็นทางมาแล้วนะครับตามจุดที่มันเป็นสีดำนะครับ ใช้ผ้าเช็ด เดี๋ยวออก นี่ใช้ได้นะ45 บาทจากแอป Shopee นะครับ นี่ครับให้ดูยี่ห้อชัดๆนะครับ นี่นะครับ ผมอ่านไม่เก่งนะครับอย่าหัวเราะนะครับ นี่ครับ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่านไม่เก่งอย่าว่านะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ นำไปทดลองใช้กันนะครับ เดี๋ยว อย่าพูดมากเลยครับมันเช็ดกันดีกว่า หายเกลี้ยงครับนี่ ไม่ต้องตามหมอผีนะครับมาไล่นะครับ ออกหมดนะครับนี่ครับ ใช้ได้นะใช้ได้ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับไปกดสั่งกันได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับซื้อมาทดลองใช้งานรีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ